ลอยรูปอิน หยาดฟ้า มา ในลาแหล่งให้ คน ชม งามสม คุณหล่อเท้า น้ำพระทัยนะหัวเจ้า หญิงแม่กาหลง ยามพระทรง พุทธสาร พระยิ่งหานยิ่งกล้า เกินพญาสีหราช กลาง ศึก พระบาทเจ้า ล้าน โลกใครบ่เท่า พ่อคุณ แม่ สวง รูปดังองค์อินยานฟ้ามาสู่ดินโสพินดังเดือนดวงเนื้อแผ่น ดินแดนสวงเนื้อปวงหนุ่มได้ ลุ่มแม่กาลงเจ้าหรือจะเท่าถึงเครื่องแม่น้อยหนึ่งน้ำงัดไหล เมื่อทรง พจสารพระยิ่งหานยิ่งกล้า ดังพญาสิงหราชผู้เป็น ใหญ่ ใช่เพียงศึกรบสยบพระธงชัย แม้ใน ศึกรักพระยังยิ่งใหญ่ มาขนงปลงใจ ไรกิน อุ่น นับล้านโลกาล้วนบอกควรคู่บุญดังพ่อคุณ แม่นปวง
ครับต้องปรบมือแล้วครับแหมจบด้วยลีลางามจริงๆนะครับครับท่านเห็นดังนี้แล้วอดใจไหวไหมครับที่จะไม่ให้รางวัลครับน้องๆเชิญ รับรางวัลด้านหน้าเลยครับ ถ้ามีแบงค์หยิบแบงค์ก่อนนะครับ <laughs> ครับครับคุณชินยาวเล่นนะครับครับหยิบทั้งนั้นเลยนะครับและกราบงามๆครับกราบงามๆครับครับขอขอบคุณท่านผู้ปกครองแทนเด็กๆทุกคนด้วยนะครับครับที่จบไปนั้นคือ ยอยศพระลอนะครับได้รับการฝึกหัดและ ให้กำลังใจโดยคุณครูณัฐพรนะครับของระดับชั้น 6/1 นะครับ ระดับต่อไปเป็นของ 6/2 ครับประถมปีที่ 6/2 นะครับ ชื่อชุด